เป็นดอกไม้สำคัญในวันพ่อ กำเนิดก่อสัญลักษณ์ประจักษ์ให้ พุทธรักษาพาชิตน้อมจิตใจ สีเหลืองใช้ทุกห้าธันวาคม สวัสดีค่ะเด็กๆคะ เอ๊ะเด็กๆคะ ทำไมดอกพุทธรักษาจึงเป็นดอกไม้ประจำวันพ่อคะ เด็กๆรู้ไหมคะ อ่า ไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะไปเรียนรู้กันนะคะว่าทำไมเนี่ยดอกพุทธรักษาจึงเป็นดอกไม้ประจำวันพ่อนะคะ สัญลักษณ์ประจำวันพ่อของเรานะคะ ก็คือดอกพุทธรักษาใช่ไหมคะ ดอกพุทธรักษานะคะ ก็จะมีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเด่นเลยนะคะ ซึ่งก็จะตรงกับวันพระราชสมภพนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งดอกพุทธรักษานะคะ ก็จะมีความหมายว่าความสงบสุขนะคะ แล้วก็ร่มเย็นนะคะ การปกป้องคุ้มครองค่ะ และการแสดงความรักนะคะ ความเคารพนะคะ คุณพ่อของเรานะคะ ที่คอยปกป้องดูแลครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ และดังนั้นนะคะ ดอกพุทธรักษานะคะ จึงเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันพ่อของไทยเรานะคะ และสิ่งที่ยังมีในวันพ่อนะคะ เด็กๆคะ ก็คือกิจกรรมในวันพ่อนั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นการประดับนะคะ ธงชาตินะคะ ตามอาคารบ้านเรือนต่างๆนะคะ และต่อไปนะคะ จะเป็นกิจกรรมนะคะ การจัดพิธีทางศาสนานะคะ โดยการทำบุญตักบาตรนะคะ โดยให้คุณพ่อกับคุณลูกนะคะ ได้ทำบุญร่วมกันนั่นเองค่ะ แล้วก็กิจกรรมนะคะ การบำเพ็ญประโยชน์นะคะ เช่นการปลูกต้นไม้ หรือการทำงานจิตอาสาต่างๆนะคะ ทำร่วมกันนั่นเองค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวนะคะ โดยให้คุณลูกๆนะคะ ได้แสดงความรักต่อคุณพ่อนะคะ ที่มีพระคุณต่อเรานะคะ เช่นอาจจะมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้คุณพ่อ หรืออาจจะพาคุณพ่อนะคะ ไปเที่ยวหรือก็ทำกิจกรรมนอกบ้านต่างๆก็ได้นะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ เด็กๆก็อาจจะทำการ์ดนะคะ ใบเล็กๆให้คุณพ่อก็ได้นะคะ โดยไปมอบให้คุณพ่อปุ๊บ แล้วก็หอมแก้มคุณพ่อ บอกรักคุณพ่อก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของคุณหวานก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ